สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มามามากินยำนำกันเด้อค่ะแซ่บๆเนาะค่ะ นะคะบางเส้นเหนียวๆเนาะค่ะยำวุ้นเส้นเนาะค่ะนี่นี่ค่ะ แซ่บ ขออนุญาตใช้มือดีกว่าเนาะค่ะ อืม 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 <laughs> เผ็ดค่ะ แต่ก็แซ่บ อืม อืม เผ็ดแฮง อืม <laughs> บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะค่ะ อืม แซ่บค่ะ เผ็ดจนปาก โอ้ยพอพอ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แล้วเนาะค่ะค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเลยค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนละค่ะค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมด้วยค่ะกดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ